โอ้โหกองเชียร์ โอ้โหนี่มันเกมกิ้งกานี่วาเนี่ย โอ้ประกรณ์ <laughs> โอ้กองเชียร์ โอ้โหสีดำชนะ ไปแล้วนะครับ นี่นะครับกระโดดกระสอบ ตอนนี้สีเขียวนำไปแล้วนะครับเดียฮาร์ดนะครับ กระโดดซอยไปเป็นกบเลย โอ้โหสูสีเลยเดียวโอ้ สีน้ำเงินมาเลยนะครับแบบนี้ โอ้โหนี่กองเชียร์ โอ้โหอามีน เรียบร้อยไปนะครับปิงกระสอบ
หนูเองด้วยอ่ะ
ห้ามขยับเกินขึ้นมาบนเส้นนะเวลารับไม้นะ รุ่นเล็กซอยทีทีสับสับยังไงสีอะไรรับก่อนสีอะไรรับไม้ก่อนสีขาวสีขาวไอ้มันโกงนี่ว่าไอ้วังแล้วก็วิ่งหลอกด้วย แล้วก็ยังไง กระดาฟี่ไอ้กระดาฟี่ไอ้กระดาฟี่ระเบิดช้า
โว้ยกระฟี่
ไอ้กระดาฟี่ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายสีขาวสีขาวที่ขาเลยแล้วก็ยังไงสีขาวสีขาวที่หนึ่งสีน้ำเงินที่สองแล้วก็สุดท้ายแล้วก็สีเขียวเข้า
ดินยังไงพิกาลี่ยังไง
<laughs>
ไอ้ทิ้งต้องหายใจอะไรเนี่ย ไปครับ
โอ้ยเอาเวน
รอยอินวิ่งมาทันแน่นะครับเดี๋ยวตีเลยตีเลยตีรอยอินได้เลย ระวังลูกมือลูกมือ เอารอยอินหน่อยรอยอินหน่อยก็บ้ามาแล้วก็บ้ามาแล้วก็แล้วก็แล้วมามามา เอาดีเอาดีแล้วยังไงเอาดีเอาดีไอ้สันตีหัวตีหัว เราอยู่เขาอยู่ ดีมาแล้วดีมาแล้วพี่กะลีมาเลยอามีนด้วยแต่เดี๋ยว มาแล้วครับมาแล้ว พี่กะลีวิ่งครับระวังขึ้นเองครับนะครับผมไม่ช่วยนะครับแต่เดี๋ยวการโรงพยาบาลเรา มาแล้วครับมาแล้วจังหวะนี้บาซินครับบาซินภาษาอามีนแต่อามีนเลี้ยวขวานะครับไม่ทัน อินไม่ทันแน่เลยนับนมนับนม
เอาแล้วสีขาว
โอ้โห ดูตัว ใครจะไปสู้
เข้าที่วัน โอ้โหดีขาว น้ำแดงดีด้วยจังหวะดี ไปเอาเฮ้ยเฮ้ยยังไง ไม่ไหวเลย มาเลยสีเขียวสีเขียวมาแล้วสีเขียวมาเรียบร้อยโอ้โห น้ำเงินน้ำท่าจะมา เอาเฮ้ยน้ำเงินได้รับจะมาไหมน้ำเงินมาน้ำเงินครับบังมาบังมาบังมาขึ้นก่อนขึ้นก่อนแล้วยังไงสีเขียวไหมสีเขียว เสมอนะ เอาเฮ้ย
ไปดิช่วยกันดิเป็นจังหวะดิหนึ่งเฮ้ยไปไปดิเอาดิหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยโง่ดิเออเป็นจังหวะดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย เฮ้ย อินไว้อินไว้ อินไว้ ไป ไป โอ้โห โอ้โห
แต่ตัดสองทีมนี้ไม่ได้ดิเขาก็จะเบาถ้า โอ้โหโยม
โอ้โห
ไปเลยไปเลยสับแล้วขึ้นมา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 แล้วจะสับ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 แล้ว
ไอ้ฟินที่ถามยังไม่เข้า จะฟินในเกงหลุดครับ
อย่าไปเกาะท่ออย่าไปเกาะท่อ มันมีท่าขึ้นอยู่ ไม่โอ้ นกวีอีกตัวนึงได้สีดำได้ที่หนึ่งเลยหรือว่า
มามามา
สีดำนะ ระวัง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยหนุ่ม ดิด เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
นี่ครับกรรมการครับ
สีน้ำเงินมาเหนือ คอยบาทเด้อ
เป็นไงบ้างครับดิด ดิด
มีน้ำจืด
เป็นไงบ้างครับ
แม่ลองไปตอนไหน เข้าที่ ระวัง
โอ้ดาวุฒที่หนึ่งครับดาวุฒที่หนึ่งครับดาวุฒครับ ดาวุฒที่หนึ่งครับดาวุฒ โอ้ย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 อะไรวะ ดาวุฒครับดาวุฒดาวุฒดาวุฒ อ้าวเฮ้ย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 อะไรวะ
เรียบร้อยแล้วโอ้โหติดชนะ
อันนี้ยังไงครับผมยังไง อาดีได้ดอกอาดีได้ดอก ดีมาแล้วตอนนี้เบียดอย่างเดียวเลยครับ มาแล้วลุยเดียวจังหวะนี้โอ้ย
ไล่ปิดนะ ตามตัวตามตัว
นี่นะครับโอ้ยเปิดบอลแล้วครับ